บ่รู้ว่ามันจะใหญ่บ่ค่ะบ่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่าบ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเห็น ตรงโพรงตรงนั้นบ่ค่ะ กว้างค่ะยังกว้างเลย ทรายก็งาม คาดว่าสมัยก่อนน้ำอาจจะขึ้น มื้อนี้มากับลุงบ๊อบสองคน เกือบแม่นตีกันตายค่ะ อ้าว เข้า Come here before or not?
I'm wondering what is that next to the boy? Anyway.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า ของอีกมื้อหนึงเนาะค่ะเนาะ ยังอยู่ทะเลอยู่เด้อค่ะเด้อ ยังบ่ทันได้กลับวันเสาร์สิกลับค่ะ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะเนาะอากาศจะร้อนเด้มื้อนี้ นั่งอยู่กับลุงบ๊อบคือเก่าหั่นล่ะ
Why don't you?
มาสิพากันไปเก็บหอยค่ะ ไปบ่ถึกหม่องเนาะก็เลยกลับมา มีสองตายายมานั่งสองคน ทะเลประเทศอังกฤษค่ะ ยังอยู่ทะเลอยู่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากับลุงบ๊อบสองคน เกือบแม่นตีกันตายค่ะ มันมีหลายหาดเนาะ จะไปหาดเก่าที่เคยไป แต่ว่า postcode มันส่งมาทางนี้ค่ะ ก็เลยมาได้มา พ่อปุ๋ยบ่เคยมาหาดนี่เนาะ หาดนี้ใหญ่ค่ะกว้าง รู้สึกว่าจะนั่งเรือผ่านอยู่เมื่อวานนี่ เนาะค่ะเนาะหาดนี่ กว้างค่ะยังกว้างเลย ทรายก็งาม ช่วงนี้น้ำลงเนาะค่ะเนาะ อีกก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงน้ำก็ขึ้นแล้วค่ะเด้อ ป้าปุ๋ยจะไปเก็บหอยทางพู้นทางโขดหินทางพู้นมันอาจจะมีหอยเนาะค่ะเนาะ ทางนี้เนาะค่ะ เบิ่งแม่นหยังนี่ อันนี้หยังคะนี่ นี่หอย อันนี้แม่นหยังบุค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสาหร่ายทะเล หรือสิเป็นอิหยังก็บ่รู้ค่ะ หอยตัวใหญ่ใหญ่ นี่ก็เป็นสาหร่ายทะเลค่ะ โอ้ มันดึงหอยมา หอยตัวใหญ่ใหญ่ หอยตัวใหญ่ค่ะ เป็นสาหร่ายทะเล เกาะหอยไว้ โอ้ นี่เนาะ จั่งปะการังค่ะ แดดฮ้อนหลายค่ะ แดดฮ้อนฮ้อน แม่น้ำมันกัดเซาะเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ ตรงใดหินที่บ่แข็งแรงแน่กะโดนน้ำมันกัดเซาะเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำมันกัดเซาะค่ะ เบิ่งค่ะ เนาะ ตรงใดบ่แข็งแรง อ้าว ข้างบนนั่นจะเป็นห้องอิหยังจักอย่างหนึ่งค่ะ เห็นบ่คะ เป็นห้องอิหยังจักอย่างหนึ่งเนาะ อ๋อ อาจจะเป็นสถานที่เก่าแก่ แล้วก็มีบิลดิ้ง มีหยัง สมัยหลายร้อยปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่าคนอยู่ในนั้นเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนหลายร้อยปีที่แล้วคนอยู่ในนั้นแล้วก็ลงมาตามนี้ ตามนี้ค่ะ ตามโขดหินเนาะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นสะพานเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ เป็นสะพานตรงนี้เนาะ เป็นบันไดขึ้นข้างบนพุ้น เป็นบันไดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันสิมีช่องขาดอยู่ช่องหนึ่งค่ะ ขาดอยู่ช่องหนึ่งเนาะ ตรงนี้เขาก็เลยเฮ็ดกั้นไว้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข้างบนนั่นเนาะ เฮ็ดกั้นไว้ บ่ให้คนขึ้นคนลง สมัยก่อนอาจจะเป็นบันได คนที่อยู่ตรงนี้เนาะ อาจจะเดินทางขึ้นไปข้างบน เดินข้ามตรงนี้เนาะค่ะเนาะ คิดว่า สันนิษฐาน แม่น้ำกัดเซาะค่ะ คาดว่าสมัยก่อนน้ำอาจจะขึ้นสูงเนาะค่ะเนาะ หินก้อนนั่นค่ะ โอ้ น้ำกัดเซาะ เบิ่งค่ะทุกคน มันเอียงเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นกล้องป้าปุ๋ยเอียงเด้อ หินมันเอียงค่ะ น้ำมันกัดเซาะเนาะค่ะเนาะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นตรงโพรงตรงนั้นบ่คะ เห็นบ่คะ ทะลุเลยเนาะค่ะเนาะ แค่เสียอย่างเดียว คนหลายโพด ถ้ามายามมื้อคืน เดี๋ยวมื้อแลงป้าปุ๋ยสิกลับมาอีกค่ะ มาถ่ายช่วงบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เบิ่งค่ะ น้ำมันกัดค่ะ ตรงนั้นสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้ แสงแดดมันสะท้อนเนาะ แสงแดดสะท้อนไปตรงนั้นสวย สวยมากค่ะ เสียดายบ่มีคนถ่ายรูปให้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงกลับมาใหม่ค่ะ กลับมาใหม่ มาเบิ่งแสงพระอาทิตย์ตกเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายรูปตรงนี้ น้ำเย็นมากเลยค่ะ น้ำใส ใสแจ๋วเลย อ้าว เข้า ดำๆนี่ก็คือหอยเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันตัวน้อยน้อย ตัวน้อยค่ะ ตัวเล็กมากบ่รู้ว่ามันจะใหญ่บ่ค่ะบ่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่าบ่รู้เนาะค่ะเนาะเยอะ แต่ตัวนิดเดียว